มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ ได้ GEA 4555 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮด6โมง2นาทีนะครับ ออกหนองมะเขือมาตั้งแต่ตี 5นะครับ หนองมะเขือเมืองพลบ้านหันบ้านไผ่บ้านแฮด วิ่งประมาณ1ชั่วโมงนะครับขบวน 535 ขบวนตอง 5 ก็ยังไม่มานะครับ น่าจะใกล้ๆเข้าบัวใหญ่แล้วนะครับขบวนตอง 5 ส่วนขบวน 559 นี่ไปแต่ดึกแล้วนะครับ ขบวน 557 ก็ไปแต่ดึกแล้วนะครับ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับขบวน 535